ฮายสวัสดีครับวันนี้มีของผมนะชาชิวชั่วโมงครับ นี่มีอยู่กับเกม Subway ครับ Subway มั้งจำชื่อเกม อืมซับ วอเตอร์ อืมแล้วครับ นี่ไม่รู้ได้ไหมแรงเก้าแบ็ค แบ็คเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไม่แปลครับ เฮ้ย เกือบ เออเพิ่งเจ็ดนาที เจ็บไปแล้ว มัชชิ่ง คำ คำพร พิงพังพังพอง กระโดดกระโดด ซับเวย์เป็นแนวกระโดดนะครับ ที่กระโดดแนวอะไรหรือเปล่ามันกระโดดไป เออนะ อืมแหลกครับ ก็ แหลก อะ อะอะ เชเอออะอะ โอ้ย เมื่อกี้เจออาการ ดับเบิลของดับเบิลแหลกครับ ไม่รู้ทำไม ก็ถ่ายคลิปทุกครั้งแหลกอะเออ ไม่ใช่พอไปต้องออกแบบนะครับ ไม่เอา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  ก็จะแย่เออ อะ what the ไม่ขี้เกียจ อืมไปกัน ร่วงเนี่ยทราบไป กี่นาทีวะ สองนาที พาตาย ลาว กะว่าจะได้ไม่ได้เกมดีกว่า มาครับอัด คลิปหน้าจะเล่น มินิเกมนะครับ ก็เดี๋ยวไปหาวิธีเข้าเซิร์ฟมินิเกมกัน คิดว่าผมจะตอนเดือน มีนา นานว่า โคตรนาน เฮ้ยเฮ้ยทำได้ไงอ่ะ ไม่รู้ครับ L ชึบปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ กระโดด อืม เอ่อ ชึบชึบ กระโดดกระโดดกระโดด โอเอ็ม ขอตังห้าพัน โอ้ย นั่นห้าร้อย เฮ้ยนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ เกือบตาย โอ้ยไม่อยากเจ็บอ่ะ ใครก็ได้ฆ่าฉันที ไม่ต้อง ไม่ต้องฆ่า นี่อะไรอยู่บนโลก เก่งจัง กี่นาทีเฮ้ย สี่นาที เอาอีกตาหนึ่งนะตาหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ากี่นาทีอะตายตานะ เกียร์สองดิเฮ้ยเกียร์ power โอ้โห yes อืมจบครับ สี่นาทีกว่าเปิดได้กล่องอาเมกาฟันจี เออจบจบจบไม่ไหวแล้ว What เกมอะไร ไม่ อืม อืม งั้นก็ นี่ก็ ขอ ลากันไปก่อน นี่ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ